สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิวของเล่น Jurassic World Dominion กันนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว Pyroraptor นะครับนะ ก็เพิ่ง มาถึงบ้านนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ โอเคเราไปแกะกันเลย ไปเราไปแกะกันเลย ก็อย่างแรกนะ ก็ให้ ดึงสติกเกอร์ออกนะ อย่างนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ แล้วก็เอานิ้ว สอดออกมา อย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึง ดึงนะครับท่านผู้ชม แป๊บนึงนะ โอเค ก็ได้ทั้งตัวแล้วนะ แต่ยังไม่ได้ต่อหางนะครับท่านผู้ชม อย่างแรกนะ ยังไม่ต้องใช้กรรไกรตัดนะครับ ให้ ใช้นิ้วนะครับ ค่อยๆเลาะๆออกนะ ก็ออกแล้วไม่ต้องใช้กรรไกรนะแป๊บนึงนะ ให้ดึงอย่างนี้นะ โอเคครับ ผมก็ได้ทำการนำออกมาแล้วนะครับนะ ก็สำหรับตัว Pyroraptor ตัวนี้นะครับ มันจะมีขนาดที่ใหญ่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ มันไม่ได้ใหญ่โตอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ ใหญ่อยู่นะท่านผู้ชม ผมว่าตัวนี้เหมาะสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนที่งบน้อยนะ ก็แนะนำตัวนี้นะ ช่วงนี้ก็ลดราคาอยู่ด้วยไง นะ เดี๋ยวผมรอซื้อกิกาโนแบบมีเสียงด้วยนะ โอเค คือตัวนี้จะมีจุดขยับอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 มี 7 จุดนะครับ ได้ ขยับขาได้ ขาได้ แล้วก็ขยับหางได้ จัดท่าเฉยๆนะ ก็ถือว่า สวยเลยนะครับ ก็ตรงหน้ามันนะครับ ดวงตาก็จะเป็นแบบสีเหลืองเข้มนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นขนๆนะ สีดำๆนะท่านผู้ชมตรงหน้ามัน นะ พลาสติกนะครับทั้งตัว ไม่ค่อยมียางนะ นี้มือมันก็ขยับได้นะ มือมันมี 3 นิ้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีขนขึ้นตรงระหว่างแขนนะครับ แล้วก็ข้อศอกนะครับท่านผู้ชม ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ขาตรงนี้มันจะเป็นแบบไดบัตแบบ สีส้มนะ เอ้ย สีน้ำตาลออกส้มนะครับ ผสมกับสีดำนะท่านผู้ชม ก็จะมีขนนะ นี่ถือว่าสวยเลยนะ นี่ ก็ทำท่าแบบ โกงหลังก็ได้นะ ทำท่าโกงหลังแบบนี้นะ นี่นะครับ ก็ถือว่าสวยนะตัวนี้ นะ คือผมชอบเลยแหละนะ เพราะว่าเป็นตัวใหญ่ตัวแรกของผมเลยนะที่แบบเปิดปากไม่ได้นะสำหรับ Dominion นะ ถ้าแบบเปิดปากไม่ได้ ของอันอื่นผมมีนะมีสไปโนแล้วก็ มีสกอร์เปียสนะครับที่เปิดปากไม่ได้นะท่านผู้ชม ก็จะมีแค่นี้นะ มีแค่ตัวเดียวนะสำหรับตัวใหญ่ที่มาจาก Dominion นะ นี่ ก็มันเปิดปากไม่ได้นะแต่ผมว่าเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับท่านผู้ชมนะก็3 ขวบขึ้นไปเล่นได้นะ ถือว่า สวยเลยนะครับนะ ตัวนี้ก็เท่เลย ก็มีพิกาโน2ตัวนะครับท่านผู้ชม เอาจริงผมชอบเรียกไจแกโนมากกว่านะ ก็ ด้านบนก็จะเป็นอย่างนี้นะขนตรงนี้มันจะแข็งๆเลยนะ แข็งๆเลยนะท่านผู้ชม หมุนได้แค่นี้จริงๆนะไม่360นะเนี่ยหมุนไม่360นี่ หมุนได้แค่นี้นะ ซ้ายเอ้ยขวาซ้ายลงขึ้น ได้แค่นี้นะ จัดท่าเท่ๆได้ ก็ ตัวมันก็จะตรงๆหน่อย นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับนะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรมาติดตามรอดูเอานะครับสวัสดีครับ